สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องกับครอบครัวนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปเก็บกระเทียมป่ากันค่ะ หลังจากที่เก็บกระเทียมป่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อที่บ้านเพื่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีนัดกันนะคะ มีปาร์ตี้กินหมูกระทะกันค่ะ เหงานะคะ หลังจากไม่ได้เจอกันนานนะคะ และวันนี้อากาศดีด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการทำหมูกระทะกินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ อากาศข้างนอกแบบวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 15 องศาค่ะ เมืองที่น้องอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ดูค่ะ ท้องฟ้าเปิด เมืองที่น้องกำลังจะไปเนี่ยนะคะ ชื่อเมืองว่าเมืองเฮอร์กาแนสนะคะ ซึ่งน้องก็อยู่ในเมืองเฮลซิงบอยค่ะ แล้วก็จะไปที่เมืองเฮอร์กาแนส แล้วตรงนี้นะคะที่มองเห็นอยู่เนี้ยค่ะ ก็คือที่ตรงนี้นะคะ เขาก็กำลังจะเตรียมสำหรับปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ ตรงนี้น้องไม่รู้ว่าปลูกอะไรนะคะ น่าจะเป็นฟักทองหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงป่า กระเทียมไอป่าแล้วนะคะ <laughs> ป๊าป๊าจอดรถน้องพอใจเมารถค่ะ เราก็จะเก็บแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บอยู่แถวๆนี้ค่ะ โอ้ยดูเยอะเลยค่ะ
อันไหนเป็นกระเทียม
ดูดีๆนะลูก
อะไรคือกระเทียมป่าครับ
เราดมดูค่ะว่าอันไหนมันกลิ่นเหมือนกระเทียม
ดม
เราเก็บไปแล้วเดี๋ยวเราเอาไปให้ป้าๆดูให้ว่าแบบ มันกินได้ไหม
ถ้ากินไม่ได้นี่เสีย นาทีเลยนะคะเนี่ย อุ้ยแม่
ดูค่ะเยอะเลย
กินกระเทียมเยอะมากเลย
ไม่มีใครที่พอแล้ว
อ๋อ <laughs> ก็มีคนเก็บอยู่นะคะ อยู่ฝั่งโน้นนะคะ
อุ้ยแม่กินกระเทียมหมดเลย
อ๋อเขาไปเก็บกันข้างล่างนะคะ เดี๋ยวน้องกับครอบครัวเราก็จะเก็บกันแถวๆนี้ละค่ะ
ไปเยี่ยมแม่บ้านซะ
ระวังนะคะ ลูกระวังตกค่ะ ป๊าใช้มีดตัดเลยนะคะเนี่ย
เราต้องแบบว่าเอามือ แม่เด็ดเลยนะคะ เด็ดที่เราคิดว่ามันเป็น ไอ้ที่กินกระเทียมเนี่ยมันล้วนๆก็คือพอเราเด็ดออกมาแล้วก็เราต้องดมก่อน แบบว่าห้ามแบบว่า เด็ดแล้วก็ ใส่มามาและกินใช่ไหม
Not
มามาและกินใช่ไหมคะ เหรอ ช้ามาก ก่อนแต่ไม่เป็นไรกิน ที่เราคิดว่ามันเผ็ดแต่ว่าที่มันไม่ใช่กระเทียมอะ Där. Hjälpa mig.
ตอนนี้เราก็เก็บกระเทียมป่าเสร็จแล้วนะคะ เราเอาไปแค่พอกินค่ะ ป๊าป๊าบอกว่าไม่ต้องเก็บเยอะนะคะ
เดี๋ยวมันเน่า
เดี๋ยวถ้าเกิดเราอยากกินอีกนะคะ ถ้ามันหมดเราค่อยมาเก็บใหม่ค่ะ ดูผู้คนก็มาเก็บกันเยอะเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็เก็บกระเทียมป่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กำลังจะไปปาร์ตี้ต่อที่บ้านเพื่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย